สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ที่กดติดตามครับ ผู้ที่กด Subscribe ครับ ผู้ที่กดไลค์กดแชร์ครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย สาดเสื่อพี่น้องทางสปปลาวเพิ่นพาออกมา ปูสาดปูเสื่อจองไว้เต็มหมดแล้วเด้อ พี่น้องฝั่งไทยบ่ต้องมาก็ได้ครับ ให้พี่น้องฝั่งลาวมาเบิ่งดีกว่า พี่น้องฝั่งไทยจังไดก็ได้เบิ่ง พี่น้องฝั่งลาวโดนๆเทื่อครับจังสิได้มาเบิ่งครับ พี่น้องฝั่งไทยมื้อแลงบ่ต้องมาเบิ่งเด้อ ขอให้พี่น้องทางสปปลาวมาปูสาดปูเสื่อเบิ่งซะเนาะ แม่บ่โดย อันนี้แม่มาจากไสนะ
เอาวงดังเด้เนาะ มาแต่เวนเนาะ ย่านบ่มีบ่อนนั่งเนาะ
มาจากฝั่งเวียงคุณมา นี่แม่เฒ่าผมครับ ผมมันลูกเขยลาวครับ ผมเลยผมเลยมาปูสาดปูเสื่อไว้ลาวครับพี่น้องครับ
แม่น ก็แฮงมีแต่ลูกสาวแม่
แม่นหวะ
แม่น
บอกลูกเจ้าเด้อ นี่แหละพระเอกหมอลำ จับมือกับพระเอกใหญ่ เอามา จับมือกับพระเอกใหญ่ไปก่อนครับ
พระเอกหมอลำคือหล่อแท้
แม่นแล้ว เอาจับมือกับพระเอกหมอลำไว้ครับ เอื้อยครับเออ
คือว่ามือนุ่มมือคือนุ่มแท้
มาจับเอก
มือนุ่มเนี่ยมาจับ
เออ มา
พระเอกหมอลำบ่ชื่อหยังล่ะ
ถ้าเบิ่งเด้อ ผมชื่อพ่อพญากานต์ชัย วิไลศิลป์ครับ
พ่อพญา
ครับ ถ้าเบิ่งเด้อ มื้อมื้อคืนนี้สิขึ้นเต้ยเด้อ เอามา มา แม่จับมือไว้ เดี๋ยวไปฮอดหน้าเวทีสิบ่ได้จับเด้ เออ เอาเอาเอาจับมือแม่ จับมือไว้ ครับ จำปาสีต้นครับ ผมผมเป็นพระอินทร์ครับ ผมเป็นพระอินทร์
บ่ เมื่อคืนนี้ก็ยังเบิ่งอยู่
แม่นบ่
แม่น อยู่ขอนแก่น
เอาไปเบิ่งอยู่หว่า
บ่ เบิ่งในนี่แหละ
โอ้ เบิ่งในยูทูบเนาะ ว่าหยังแม่
เบิ่งในนี่แหละ
ฮะ
เบิ่งติดตามอยู่ในนี่แหละ
โอ้ ฝากแม่เด้อ กดติดตาม กดซับสไครบ์เด้อ
กด
กด กดเนาะแม่เนาะ ทางนี้เพิ่นมีลูกสาวบ่เนาะ เพิ่นอยากมีเขยเป็นพระเอกหมอลำบ่
โอ้ อยากได้แล้วเนาะ
เออ พี่น้องฝั่งไทยบ่ต้องมาเด้อ ให้พี่น้องฝั่งลาวเข้ามาเบิ่งซะ โดนๆ พี่น้องฝั่งลาวสิได้มานั่งปูสาดปูเสื่อแบบซี้เนาะแม่เนาะ อันนี้แม่มาจากไสนี่แม่
มาแต่เวียง
เวียงจันทน์เพิ่นมา
แม่นละ
อายุเท่าไหร่แล้วนี่
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสองนะ
เจ้า
ปา ฮะ ยี่สิบเจ็ด เออ แม่น ยี่สิบเจ็ด ยังเป็นสาวอยู่เนาะ โอ้ย มา มาจับมือกับพระเอกหมอลำได้แม่มา โอ้ย ให้มีแฮงนะ โอ้ โอ้ย แม่ เคยเบิ่งหมอลำสาวน้อยบ่
เบิ่งเทื่อที่สอง
เทื่อที่สองแล้ว เทื่อที่แรกไปเบิ่งอยู่ไส
อยู่ไสน้อย
อยู่ท่าบ่อบ่
ท่าบ่อคือพระธาตุบังควรบ่คือ
อ๋อ
เดินมาเบิ่งแล้วนะ
โอ้ ผู้ใดผู้ใดมาส่งแม่ข้ามด่านมานี่
จ้าง จ้างรถมา
จ้างรถมา
แม่นะ
บ่ให้ลูกสาวพามาส่ง
ลูกสาวเขาหางาน
อ๋อ คางานคาเวียก
คาเวียก
โอ้ โอ้ยเลยบ่ได้ลูกสาวแม่เลยบ่ได้พ่อพระเอกซ้ำ
โอ้ยเนาะเสียดายเด้เนาะ
บัดนี้ บัดนี้แม่ละนั่งใกล้ลำโพงเลยจังเบิ่ง
บ่ได้ยินเสียงว่าบ่ได้ยินเสียง
เอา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 นี่เอานี่เอาสำลีอุดอุดหูไว้ก็ได้
อย่าเบิ่งเบิ่งเจ้าคนน่ะ
เออเต้นก็เต้นรถ
เต้นแล้วนะ
เต้นให้แจ้งรถเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปแกงแล้วบ่แกงก็เมื่อบ่ได้อะ
เออบ่เป็นอย่างเดี๋ยวพระเอกจะไปส่งข้ามแดนให้ก็ได้มืออื่นนะนะแม่เนาะแม่นี่อายุเท่าไหร่เท่าไหร่นี่
แปดสิบเอ็ดลูก
แปดสิบเอ็ดแล้วปานยังแข็งแรงเนาะยังข้ามมาได้เนาะ
ไร
ผู้ใดแล้วมาส่ง
อันจ้างรถเพิ่นมา
ว้า
จ้างรถเพิ่นมาลุงหั่นละค่ะ
โอ้ผู้ใดสิไปส่งกลับบัดนี้
อันรถอันไปนี่แหละจ้างรถแต่พี่เมืองฮอดขัวแล้ว
โอ้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังลูกเขยปล่อยสิไปส่งให้
เออเออโดยโดยโดยโอ้ยแม่มีลูกสาวอยู่เลย
แม่นบ่
เออ
เอาจับมือกับพระเอกก่อนขนาดจับมือไว้จับมือไว้เออแม่นแล้วแม่โอ้พระเอก
พระเอกว่านี่ โอ้ยเห็นเราพระเอกแนวรอ
พ่อพระเอกไงครับ
เมื่อแรงเนี่ยแต่งตัวมานี่แม่เฒ่าลงเลยนี่
จำบ่ได้แท้จำบ่ได้แท้
จับจับมือเมื่อแรงนี่เสียจับจื้อได้บ่นอน
บ่จำแม่จำจำบ่ได้แม่จำไว้แค่อย่างเดียวพ่อพญาการชัยวิไลศิลป์เนอะแสดงเป็นจำปาสีต้นเป็นพระอินทร์เนอะ
ที่รับกับจำปาสีต้นลำแรง
ครับ
เอาเงินไปก่อนซะดอก
โอ้เอาจากแสนกีบก็พอบ่เอาหลายดอกอ่า
เอาตัวเนาะคนลาวก็มีเงินลาวเนาะ
ครับ
เงินลาวมันก็แตกเอา
มวนมวนเด้อแม่เด้อมือแรงเด้อมาต่อเขาเอิ้นว่าอย่างมาต่อมาต่อไออายุเนาะ
คณะ
มามวนมาต่ออายุเนาะ
คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงตัวบอกคณะใดนี่
คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำทีมโดยผู้บริหารนุ่มมาโกโจยมนิน
เออนั่นแหละโจนั่นแหละ
ครับกับน้องอุง
นำน้ำตลอดหลายปีแล้ว
กับน้องอุงอิงเพชรบ้านแพงอ่านี่เด้นี่เด้รูปรูปเขานี่รอบ่รอเนาะ
แม่มักสุดใจอยากให้ลำเมื่อคืนก็ลำได้พระเอก
เอ อ แม่นบ่
ลำสดแจก
แล้วพระเอกนี่รอบ่แม่แม่พระเอก
แกล้งไหมคันบ่แกล้งเมื่อบ่ได้เลย
บัดนี้คันลำเรื่องเด้สิ สิลำเรื่องเรื่องใดล่ะ
เออ แม่แม่แม่พระเอกรอบ่
รอรอ
เออพระเอกไงรอเนาะ
อันแต่เดี๋ยวนี้บ่ปานใดว่าตอนเมื่อแรงนี่คือบ่ได้
อ่าแม่เนาะแม่เนาะเออ
อันแม่ฟังมาหลายปีหลายเทื่อแล้ว
บ่
น้อยเพชรบ้านแพงแม่กัน
บ่มื้อแลงลำเรื่องจะปาชีต้นบ่
ครับแต่ก็บ่แน่อาจสิเป็นเงาะก็ได้
เป็นเงาะป่าวะ
นี่ตัวโกงแล้ววะบ่เอาตัวโกงขึ้นไปบ่ตัวโกง
ใส่ใส่ตัวโกงขอโทษขออภัยเลยแม่เด้อขอข้ามเด้อใส่ตัวโกง
ใส่พ่อพ่อโจบ่มาติ
มาครับจะบ่ทันมาฮอด
อุงอิงมาเราไปล่ะ
มาจับมือกับพระเอกไงก่อนเนี่ยโอ
อยู่ดีมีแฮง้
อยู่ดีมีแฮงครับ
ข้ามน้ำสู่
เนาะแม่เนาะแม่เจ้ามีลูกสาวเหรอ
มี
เจ้าอยากได้ลูกเขยเป็นพ่อหมอลำบ่
อยากได้
นี่แหละ
เออเอาละบ่
อ่าเอาบ่
ค่อยจะได้ผัวหมอลำบ่มีว่ะ
โอ้โอ้ผัวหมอลำบ่มีบ่มีคนโสดแล้วทั้งนั้นนะ <laughs> ได้ได้เบิร์นละเอาจับมือก่อนก็ได้เอา
มาเบิ่งอุ๋งอิ๋งไงนี่
แมนแท้
อ่า
เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งวะ
ไปได้ข้ามข้าม เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งแล้วนะ
โอ้
ก็นอนเบิ่งไล่เบิ่งอยู่
บ้า
เออ
เอื้อยเอื้อยเป็นคนฟังเวียงวะ
แม่นแหละอยู่เวียงจันทน์
โอ้โดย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  นี่ก็เพิ่งข้ามมาจากเวียง
แม่น
ไปไหว้องค์ตื้อมาเพิ่นกำลังจัดงานไอ้นั่นนี่อย่างเนาะ
ไม่ไปไปวัดองค์ตื้อ
ค่อยครับ
อ๋อ
เพิ่งข้ามมาเมื่อกี้นี้
วัดองค์ตื้อจัดงานหยัง
จัดงานบูชาไหว้ไหว้องค์ตื้อเด้ เออเพิ่นเอาไปไปไปไหว้ใส่บ่ฮู้องค์จำลองเพิ่นน่ะ
ที่เขาไปปล่อยปูปล่อยปลาที่วัด
อ่า
วัดองค์ตื้อท่าบ่อน่ะ
ครับนาซีแมน
องค์ตื้อท่าบ่อพี่
ครับ เอา
เอาโชคดีโชคดี
มันหมานคือกันครับแม่ครับเบิ่งหมอลำให้แจ้งค่อยกลับเด้อเอารถมาเองวะ
รถมาไว้สะพานเบื้องนั้น
เอาแล้วก็นั่ง
นั่งสำล้อเข้ามา
โอ้ดีแล้วดีแล้วมันบ่มีหม่องจอดเนาะเออนี่แหละ สถานที่คับแคบครับพี่น้องครับ มือแรกนี่ครับ แต่ว่าพระเอกไงอาจสิอาจสิบ่ได้ขึ้นล่ำครับพี่น้องครับ เพราะว่าเวทีมันแคบครับอ่าเวทีมันแคบพระเอกไงก็อาจจะอยู่ข้างล่างครับถ่ายคลิปกับพ่อนะครับพบปะพูดคุยกับแม่ๆนี่แหละโอ้ยแซ่บบอเอาโดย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 ครับสบายดีไหนบ้านนี้เนี่ยบ้านเดือเนี่ยอยู่วังเสาเนี่ยเสาเสาเทเลคมเนี่ยแม่นว่าโอ้ฟังบ้านแม่ครับ แจวเรือมาก็ได้ตัวนี้
เรือใส
เรือพายนี่
บ่มีมาบ่ได้หรอก
มาไม่ได้หวะอืมปรับเท่าไหร่แสนไปทำไมเอง
บ่ฮู้เขาจะปรับอุ้ยไปทำโคกบ่ฮู้
ครับ
ค่อยออกมาแล้วค่อยมาเห็นเพิ่นก็ได้มาน้ำเพิ่นก่อนชาวบาทขนาด
เออก็เช้าคือกัน
ที่แม่มาเพิ่งหมอลำ
ยังมือหมองนั่งแต่บัดนี้ยังบ่ทันมาหมุนนี่น่ะเห็นบ่
กินข้าวกับตำบักหุ่ง
ปิ้งปลาหมึก
ปิ้งปลาหมึก
ทั่วดักแด้
ถั่วดักแด้ตำหลวงหลวงพระบางมาบ่แมนบ่แมนหลวงพระบางหลวงพระบางมันจะออกนั่น
น้าแมวกินน้ำแม่
เอาแม่เอาแม่เอาโดยโดยโดยขอบใจเด้อขอบใจแม่หลาย
เลย
อีแม่เพิ่งมาเบิ่งหมอลำสาวน้อยครั้งแรกวะนี่
เฮ้ยครั้งที่สองแล้วแม่ไปเบิ่งเยือน
ท่าบอ
อืม
แม่นบ่
บางพวง
อ่า
เอาหน่อย
เอาครับพี่น้องครับอีแม่กำลังกินข้าวกำลังแซ่บ
มากินน้ำแม่กันจ้ะ
บอแล้วให้แม่กินรอดเบิ่งดูหมองนั่งเบิ่งดูสิเบิ่งกันจังไดเนี่ยเอาเวทีสิได้ต่อออกมาบ่ถ้าบ่ต่อออกมาเนี่ยเอาสิเป็นจังไดอยู่จังไดเอามื้อแรงครับพี่น้องครับ งานฟรีพร้อมโอ้ยทีมไหนสดก็สิอยู่จังไดบัดนี้ ครับแคบครับ เดี๋ยวมื้อแลงออกมาไลฟ์สดหยอก พี่หยอกน้องหยอกแม่แม่ดีกว่า อ่าหยอกพอได้หัวนะ พอได้ม่วนครับพี่น้องครับ เนาะ ธนดลนี่เอ้ยบ่ได้ดีว่าธนดลไหม เห็นบ่ได้ดีว่าธนดลไหม เอ้อ โอ้ยธนดลไหม ธนดล มันนั่งยังอยู่เนี่ย
อ่ะ มาสมัครเป็นลูกเขยลาวเลยนี่
โอ้
คนมารับแม่
สบายดีแม่ สบายดีน้องสาว
โอ้ยให้เอา
โอ้ เงยหน้าขึ้นแม่ ผู้บ่าวฝั่งลาวจะได้เห็นเอ้ยผู้บ่าวฝั่งไทยจะได้เห็น สบายดีแม่เอ้ยจะมานั่งอยู่ทาง ลุ่มแต่เนาะลม หน้ามันสิบ่ตีหนาวบ่
ก่อนจะระบบปูสาด
มันหมอแน่
โอ้ เอาเอาเลือกหม่องถือแล้ว นี่ล่ะเวลาอันนี้ก็ย่างลงไปนี่รถเนาะ
เออแม่น
โอ้ พี่น้องครับมีท่าเรือพร้อมครับ
แม่นี่มาจากฝั่งไหน
แม่มาจากฝั่งลาว เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับดันช่องเสี่ยบี้ถึงแสน subscribe ครับ พี่น้องทางสปปลาวก็เริ่มมาหลายแล้วนะครับพี่น้องฝั่งไทยก็อย่าเฝ้ามาเด้อให้พี่น้องฝั่งลาวมาเบิ่งซะ เนาะ พี่น้องฝั่งไทยไม่ต้องมาเบิ่งดอกให้พี่น้องฝั่งลาวมาเบิ่งซะ มันสิบ่มีหม่องนั่งเออ พี่น้องฝั่งไทยนี่ได้เบิ่งหลายแล้ว เออพี่น้องฝั่งลาวบ่บ่มีบ่ค่อยได้เบิ่งให้มาเบิ่งไง เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องเสี่ยบี้ท้ายคลิปครับมีคลิปดีๆครับนี่นี่เลยครับคลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผมโอเคครับสวัสดีครับ